สระน้ำเป่าลมสามชั้นขนาด สาม เมตร สระเป่าลมชิ้นนี้สามารถเล่นกันได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวเพราะขนาดมากันถึง สามจุดห้า เมตร กว้างอีก หนึ่งจุดแปด และความสูงอีก หนึ่งจุดสี่ห้า นิ้วเหมาะกับเด็กอายุ หก ขวบขึ้นไป เนื้อวัสดุทำจากพลาสติกไวนิลคุณภาพดีที่มีความหนามากกว่า ศูนย์จุดสามสอง มิลลิเมตร รวมไปถึงพื้นของสระซึ่งจะมีตัวรองพิเศษที่ช่วยป้องกันการรั่วซึมได้เป็นอย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีจุกลมและรูระบายทำให้เราติดตั้งและใส่น้ำได้ง่ายไม่ยุ่งยากแข็งแรงทนทานด้านล่างของสระมีจุดระบายน้ำออกสีสันสดใสมีช่องเป่าลมสองชั้นมีรูระบายน้ำออกมีจุกลมแยกชั้นทำให้เวลาเติมลมสะดวกไม่ต้องเหนื่อยเติมทีเดียวสามารถเล่นเป็นสระน้ำหรือบ่อบอลก็ได้เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆคุณผู้ปกครองควรเติมลมเพียงปริมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไม่ควรเติมถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายได้การดีไซน์ที่เป็นขอบโค้งก็ป้องกันไม่ให้บาดผิวหนังสระน้ำก็มีสามชั้นทำให้เกิดความแข็งแรงและไม่เกิดการรั่วซึมได้ง่ายส่วนบริเวณพื้นผิวของสระก็มีประสิทธิภาพในการรองรับแรงกระแทกเมื่อเด็กกระโดดลงสระมันจะลดแรงปะทะป้องกันการเกิดอันตรายได้อย่างดีนี่ลองวัดขนาดมนุษย์ปกติกับสระน้ำเป่าลมขนาดสามเมตรเห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่มากใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วรีบสั่งก่อนขาดตลาดสนใจสั่งสินค้าเป่าลมลิขสิทธิ์แท้แบรนด์อินเทคกดที่ตะกร้าด้านซ้ายได้เลยครับ